เพจซุปเปอร์ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับผมเพจจริงจะไปทักหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 70,000 คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องการสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเอง นะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับนะครับในส่วนสกินปืนถาวรนะครับได้รับกันยกเซิร์ฟเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินปืน M60 นะครับ AK47 นะครับแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาพามาดูกันเลยนะครับว่านะครับมีกิจกรรมอะไรกันบ้างแล้วก็มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับในส่วนนี้นะครับผมนะอย่างแรกนะครับที่พี่จะขอมาประกาศก่อนนะครับว่าใครที่อยากได้บัตร Garena เนี่ยเพชรฟรีเนี่ยนะครับผมอย่าลืมนะพี่มี stream ทุกวัน นะครับในเพจ brees channel นะครับช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เพจนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยใครที่อยากได้เพชรฟรีๆบัตร Garena ฟรีๆนะครับผมทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับอย่างแรกที่พี่จะพามาดูนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยก็จะมี ในส่วนนะครับผมตู้สุ่มนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่อยู่ไหนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเป็นร้านค้าโมโคนะครับนี่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วยบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับโคตรจะเท่เลยนะครับมา7วันเท่านั้นนะครับเข้ามาที่แรกเนี่ยก็ให้ ระบบเกมเนี่ยจะให้เราเลือกนะครับ2อย่างด้วยกันนะครับก็จะมีของรางวัลมีชุดมีท่าทางมีอะไรนะครับพอเลือกเสร็จนะครับมันจะเข้ามาแบบนี้นะครับเราก็กดสุ่มได้เลยนะครับแล้วแต่ดวงว่าใครหมดกี่เพชรกี่เพชรนั่นเองนะครับใครหมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับร้านค้าโมโคที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่22แต้มแล้วนะครับผมนะ22แต้มจะไป25แล้วนะครับจะได้รับตั๋วแล้วนะครับผมเป็นคูปองแลกเปลี่ยนปืนนั่นเองนะครับ50แต้มเนี่ยจะได้รับในส่วนคูปอง Diamond Royale นะครับแล้วก็75นะครับรับในส่วนคู่หูนะครับคู่หูตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็100แต้มเนี่ยรับ ในส่วน skin นะครับมีดดาบนะครับหัวตัดนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายมือกันบ้างเป็นภารกิจรายวันนะครับก็จะมี login นะครับเล่นกับเพื่อนสังหาร30 kill นะครับ login 3วันเล่น10เกมนะครับเล่นครบ150นาทีนะครับของรางวัลก็ตามนี้ส่วน login ครบ5วันเนี่ยรับเป็นชุดนี้โคตรเท่นะครับ เห็นน้องๆหลายคนเนี่ยอยากได้แต่รองเท้านะครับพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงอยากได้แต่รองเท้าแต่ว่าพี่ก็มองว่ามันสวยดีนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมนะประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่คร่าวๆก็ไม่น่าจะมี อะไรแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับสำหรับ rank 1v1 จะอัปเดตเข้ามาในส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ GM ก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ rank 1v1 รอกันได้เลยสนุกแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือที่อัปเดตเข้ามาก็คือเป็นในส่วนของรางวัลนะครับ rank ต่างๆนะครับในส่วน rank เลสวูฟนะครับจัดลำดับก็คือ 1v1 นั่นเองนะครับมีถึง rank เท่าไหร่นะ rank แดงนะครับ rank heroic นั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับไม่มี master ไม่มี grand นะครับสำหรับ rank 1v1 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีหนึ่งละกันนะครับว่า เล่นยังไงนะครับแต่เล่นก็ไม่น่ายากหรอกเล่นเหมือนโหมด หมาป่าเดียวดายนั่นแหละอันเดียวกันมั้งไม่แน่ใจนะครับผมก็ด่านเดียวกันนั่นแหละนะครับ step การเล่นก็ประมาณว่าสลับกัน เลือกปืนประมาณนั้นคร่าวๆนะครับประมาณนั้นเลยนะครับส่วนนะครับผมการจัดลำดับก็ตอนนี้ยังไม่เปิดเห็นไหมนะครับเปิดแต่เพื่อนนะครับนี่นะครับภูมิภาคยังไม่เปิดเพราะว่า ตัว rank เนี่ยก็คือจะอัปเดตเข้ามาวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ clan พี่ขาดอีก3คนนะครับใครอยากเข้า clan พี่นะครับนี่นะครับ clan level 3นะครับผมจะไปเลเวล4แล้วนะครับต้องการอีก3คนเท่านั้นพี่จะคัดในเพจนะครับพี่จะคัดในเพจอย่าลืมเข้าไป test clan ในเพจพี่ด้วยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเจอกันเย็นๆค่ำๆนี้เลยนะครับทีนี้มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับกิจกรรมสายฟรีรับยังไงสำหรับ skin ปืนถาวรนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับกิจกรรมเนี่ยก็อัปเดตเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ Garena Free Fire Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์ของเซิร์ฟไทยเลยนะครับรวมพลข้ามปีไอเทมฟรีขยี้รับปีใหม่ 2022 นั่นเอง นะครับหรือกิจกรรม Free Fire New Age นั่นเองนะครับตามชื่อ ทุกเซิร์ฟนั่นเองนะครับจะเริ่มในวันที่ 23 เลยนะครับผม 23 ธันวาคมนี้ที่จะถึงนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมนะครับนี่รับ airboard รับตานะครับรับตั๋วนะครับส่วนวันที่ 27 ก็จะมีชุดฟรี นะครับชุดฟรีก็จะเป็นกิจกรรมที่พี่รีวิวไปนานแล้วแหละนะครับเมื่อวันก่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวที่นี่ถ้า กิจกรรมมันเข้ามาเนาะนะครับส่วน skin ปืนถาวรนี่เลยนะครับ M60 ของเรานะครับนี่สีฟ้าตรงนี้นะครับเข้ากับธีมเลยนะครับก็คือจะได้รับถาวรเลยนะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับผมนะเป็นกิจกรรมพิเศษ New Age นั่นเอง นะครับผมเหมือนให้เอาโทเค็นมาแลกเลยนะดูดินะครับโทเค็นตรงนี้เห็นไหม drop ในแผนที่นะครับและหลัง จบ map นะครับ drop ในแผนที่หมายความว่าน่าจะมีใน map ด้วยเวลาเราลงเล่นก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ drop จาก หลังจบแมตช์ด้วยแบบนี้ดีแบบนี้ดีพี่ชอบนะครับแบบว่าเราจะได้ลงเล่นได้เต็มเวลานะครับไม่ใช่แบบลงไปยิงถังแดงแล้วจบเลยอันนี้แบบไม่สนุกนะครับถ้าแบบ drop ในแผนที่สนุกนะครับบอกเลยว่าสนุกเพราะว่าเราต้องแย่งกันหานะครับผมลองแย่งกันเก็บประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะครับผมเนาะทีนี้ Skin ปืน M60 ผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็มีของรางวัลอื่นๆด้วยส่วนวันที่ 29เนี่ยก็จะมีรางวัล login นะครับและลงเล่นแจกจุกนะครับปีใหม่นั่นเองนะครับผมก็จะมี skin ปืน AK47 กระบอกนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมสีเหลืองๆทองๆตรงนี้ส้มๆตรงนี้นะครับผมก็คือจะได้รับถาวรเลยนะครับเราก็มีกล่องศพมีกระเป๋ามีลายเพชรหน้านะครับมีตาสีฟ้าด้วยนะครับผมวันที่ 23 เป็นตาสีชมพูนะนี่เลย นะครับผมแล้วก็ในส่วนวันที่1นะครับก็จะมีแจกไอเทมฟรีนะครับวันเดียวเท่านั้นน่าจะ login แล้วแหละนะครับก็จะเป็นคู่หูเยตินะครับที่รับฟรีๆนะครับแล้วก็มีผึกคิตตันรับฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ skin ปืนอีกรอบนึงนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำไมแจกหลายรอบจังนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เนี่ย มีในส่วนกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาด้วยนะครับลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรด้วยนะครับผมใครดวงนี้ก็คือจะได้ไปนั่นเองพร้อมตั๋วด้วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ลืมบอกเลยนะครับนี่นะครับผมสำหรับกิจกรรมการแจกโค้ดนะครับมันข้ามปีนะครับจัดขึ้นที่นะครับผมลานเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองวันที่ 24 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับของแจกก็จะมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ iPhone นะครับเสื้อชุดต่างๆกระเป๋าต่างๆนะครับตามนี้มีกิจกรรมให้เล่นมากมายจริงๆนะครับใครอยู่แถวนั้นนะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับนี่ก็จะมีจุดที่1นะครับต้นคริสต์มาส airdrop ยักษ์นะครับจุดที่ 2 ก็คือกล่อง airdrop นี่มีของรางวัลด้วยนะครับอันจุดที่ 3 ก็คืออุโมงค์ LED สุดล้ำนะครับ ตามนี้เลยสำหรับกิจกรรมให้เล่นนะครับส่วนของรางวัลก็จะมีโอ้โหเยอะแยะมากมายมี iPhone ด้วยมีเสื้อมีโค้ดไอเทมต่างๆนะครับนี่รายละเอียดก็สามารถอ่านตามนี้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคร่าวๆนะครับส่วนตัวละครพีก็คือจะรับได้ในวันที่ 25 นั่นเองนะครับตามนี้ 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับรอกันได้เลยพร้อมกระทะถาวรด้วยนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถทักถามพี่ได้ในแฟนเพจหรือว่าในเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับส่วนคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ